เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:13 น.ทั่วโลกป่วยโควิดทะลุ 21,068,807 ราย เพิ่มขึ้น 271,271 ราย เสียชีวิต 752,708 ราย สหรัฐบราซิลวันเดียวติดเชื้อกว่า 50,000 ราย ฟากอินเดียติดเชื้อตัวเลขอย่างพุ่งต่อเนื่องวันเดียวกว่า 60,000 8:26 น.ดาวโจนส์ปิดลบกังวลมาตรการเศรษฐกิจรอบใหม่ไม่คืบขณะราคาทองพุ่งแรง 21 ดอลลาร์สหรัฐจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ 8:41 น.สุพัฒนพงษ์รัฐมนตรีพลังงานถือฤกษ์ 7 นาฬิกาสักการะพระพรหมประจำกระทรวงก่อนเข้าทำงานวันแรกระบุจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ ล่าสุด 8:55 น.อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อที่ 30.62 บาทขายออก 31.12 บาท ยูโรอยู่ที่ระดับ 36.68 บาทต่อยูโรปอนด์อยู่ที่ 40.61 บาท ต่อปอนด์เงินหยวนของจีนอยู่ที่ 4.48 บาทต่อหยวน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup